ฮัลโหล
เฮียตีกูหาพ่อ
โอ้ย โอ้ย
เอาขุดทีเครื่องกูถึงกับค้างเลย
บล็อกไหนว่าเป็นบล็อกขุด
บทเกม
เสียงต่อบล็อก เสียงต่อบล็อกที่โคตรดังอ่ะ
หนึ่งเบาเสียงเกม
กองอะไรไม่รู้
ทุบกล่องทิ้งทุบกล่องทิ้ง
อุ้ย มีสมุดเลยหรือสมุดอินชาร์จเอาไปตีบวกกับดาบ
ดีนะ โอ้โหอาการค้างโอ้ยโอ้ยสมุดเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว กดผิดตกไปแล้วสมุดไม่จำเป็นนี่ถูกแค่คู่มือปัญญาอ่อน
อะไรวะเนี่ย ใส่ตัวเลขเต็มหน้าจอกูไปหมด เราเริ่มเล่น One Block มาเนี่ยเราตั้งแต่ที่กูมีประสบการณ์ในการเล่น One Block มาหนึ่งครั้งถ้วนเนี่ย อะไร โอเคปลอดภัยดี นึกว่ามึงกับฝัดโลด้าใส่กู
จะโดนแป้ง เต้ได้บอกโคเคนเนี่ย เฮ้ย
มันแหลกเพราะอะไรวะกูก็ไม่ได้ใส่อะไรมานะเกมมันอยู่ๆก็กระตุกแบบอยู่ๆมันก็หยุดไปเลยเกมมันไม่น่าจะแหลกได้นะ หรือว่ายังไงครับท่านผู้ชม
เออขุด โต๊ะครับไว้ที่ไก่อีกแบบว่ะ
จังหวะนี้กระโดดเข้าไป มัดโลด้าใส่กาไม่ดอ คุย ขุดตรงนี้ ขอขุดมั่งดิคิวอยากขุดมั่ง
เดี๋ยวขุดเองไม่ต้องยุ่ง
ชั่ว น่าบอยเรายังไม่ได้เปิดคลิปเลยแต่ช่างเถอะเราไม่เปิดคลิปเหมือนสมัยก่อนแล้วเว้ยเฮีย intro กู intro กูก็แบบไม่ขึ้นแม่งแล้ว minecraft ไอ้เหี้ย part ที่สองยังไม่มีเลยเว้ยคิว part ที่สองเรา ล้มเลิกไปแล้ว
อะไรส่งอะไรเต็มตัวเลยตอนนี้
ตกก็ ไก่ฟรี ยัมมี่
โอ้โห ไปนี่เหมือนแย่งของไม่พออ่ะ
กูไม่ได้แย่งเขาเรียกว่าขอยืม ดาบอย เพโทสเองมีหน้าอกเลยคิว กู
ระวังโดน
พูดกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ระวังโดนคาราโทสต่อยหัวเลย
ไอ้คิดว่าขวานพระดาบคนไหนชนะวะ
ทำไมพี่ต้องมาเดินไปชิดด้วยแต่เวลามันมีบล็อกอะไรดีๆโผล่มาเนี่ย
ขออยู่โว้ยมันไม่บล็อกดีๆถ้าบล็อกเพชรมาก็ดีอยู่
ไปไกลที่แกะแย่งของได้แหละ
แล้วมันมีที่ให้ไปไกลกว่านี้ไหม มันมีที่ว่างแค่นี้ <laughs> จบแล้วเกมจบแล้ว
กล่องก็หายไม้ก็หาย
จบแล้วเกมเฮีย
แต่พอถึงไปเฟสหินสีหน้าพวกเราคือแบบ
นรกแตกเลยนะคิว
ไม้มาแล้วพี่วิ่งยังไง
โอ้ยขอโทษเผลอตี
อุ้ย
คลิปนี้มันจะน่าเบื่อเกินไปหรือเปล่าวะคิว
ถ้าเบื่อตรงไหนวะ
เราไม่มีอะไรจะท้าทายเลยเว้ยคิวเราแค่จะไม่เล่น minecraft ธรรมดาธรรมดาเหมือนมนุษย์ธรรมดาเล่นกันเว้ย
ไปเลย
ถึงเราจะเป็นมนุษย์ต่างดาวมาดาวต่างโลกหรือมึงไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแต่มึงเป็นผีหรือมึงจะเป็นอะไรก็ตามด้วย
เป็นโกดออฟสปาร์
เผลอตี โอ้ตกใจนึกว่ามึงมีกล้ามขึ้นมา เจอรี่กล้ามระเบิดไง โอเคกระโดดตรงนี้นะกูโหดอยู่นะกูเนี่ย เพื่อไม่เปลืองเวลาคลิปผมจะตัดคลิปไปนะครับก็เฮียอะไรสัก เอาเพื่อนกูหายไปไหนแล้ว
คนดีดีมันก็ทะลุลงไปเลยอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย ได้ยินแต่เสียงไอ้เหี้ยเห็นได้ยินเสียงเอ็งกี้ก่อนที่กูจะไม่เห็นมึงแล้ว ไม่เก็บเนื้อมันไว้ไหน
ไม่ได้กินมันหรอกพวกเราไม่หิว
แต่นี่ก็ตอนกลางคืนแล้วนะเว้ยเราต่อบ้านให้ไกลๆกันก่อนดีกว่า
ไกล
เราจะได้มี
แต่ตอนขุดบล็อกตอนขุดมันเป็นอย่างนี้เลย
เร่งความเร็วให้คิว ชักช้าชิบหายเลยว่ะ มึงคิดว่ามันจะเกิดจากตรงไหนได้มั่งวะคิว ที่นี่มันดูเหงาเปล่าเว้มันไม่มีที่อื่นเลยใช่ไหมเนี่ยคิว ไม่มีบอกกูด้วย
อ่า
ไม่อยากบอกหรืออะไรครับ
เกลียดเลดี้
เมื่อคื
อุ้ย
นน่ะไอเต้นกับกูอะแม่งไอ้เหี้ยไอเต้นมันอยู่ๆมันก็พูดขึ้นมาว่ามึงช่วยทำเสียงเยียบิเตคุระซ้ายแบบเสียงแบบตรงแบบเป็นแบบผู้หญิงให้ฟังหน่อยดิและไอเต้นมันก็ทำให้กูดูไอ้เหี้ยแล้วแบบเสียงไอเต้นมันก็ไอ้เหี้ยไอเต้นมันก็บอกให้ทำแล้วกูก็ไม่อยากทำเลยไอ้เหี้ย เออลืมไปนี่อัดคลิปวิดีโออยู่นี่หว่า มิวสิกเพลงเดอะรูซนโชว์กูเลยทีเดียวไอ้เหี้ย มึงมีกรรไกรป่ะคิวกูอยากจะใส่เป็น jack-o'-lantern เว้ยน่ารักนะเว้ย
โอคิดว่ามีเหรอ
มีหรือเปล่าล่ะเออขุดมาตั้งนานไม่มีก็เหี้ยแล้ว ช่วยขุดเนี่ย
เฮ้ย
ตกไปอีกแล้ว สู่สวรรค์เลยทีเดียวเพื่อนกู
มันมาอย่างนี้มันกำลังจะเปลี่ยนเฟสแน่
เราควรจะต่ออ้าวฝนตก อันนี้เองปรับหรืออะไรเนี่ย
ๆไม่ได้ปรับไม่พี่ดูฝากของก่อนเออจะ พายามตกเดี๋ยวจะตกพี่วิขุดให้ดูดิขุดให้หน่อยดิ
ขุดแหละ
ขุดขุดขุดเดี๋ยวจะทิ้งตัวแค่เพื่อวางบล็อกใต้ล่าง โอ้ไม่ต้อง
มึงอย่าติ
อ๋อเกือบเกือบ
เดี๋ยวกูล่วงเอง
ขุดดิขุดตรงนี้ ขุดตรงที่ยืน ว้ายวางไม่ทัน
<laughs> ดับอนาถเลยเพื่อนกู <laughs> อุ้ยกูเกือบสู่สวรรค์ชั้นดาวมาดึงแล้วเกียว อ้าวดับ
ไม่บอกว่าทำไมไม่บอก
เอ้าไอ้เหี้ยกูเอ้าไอ้เหี้ยกำลังคราฟอยู่กูปิด ที่คราฟไปปุ๊บหายไปเลย
แล้วบอก
เอาอะปกติเราก็น่ารอบนี้กูอ้าวเหี้ยโอเคโชคดีโชคดี ดูจากสภาพแล้วเนี่ยมึงดูเปาะที่เราดูปลอดภัยมากเลยว่ะคิว ไม่มีพยันโอ้โหไอ้ที่อันตรายมาจากตัวพวกเราเองอะไร
เปลี่ยน
อะไรอะไรได้อะไร
กล่องมา กล่องโง่
ขุดมาขุดมา วางกล่องไว้วางกล่องไว้เดี๋ยวมึงทำตก อะไรของมึงวะ มึงกลัวขนาดนั้นเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
บ้าไปแล้วแป๊บซี่แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บซี่ก่อน ฝนมันก็ตกนานแล้วนะ ทำไมกูสังเกตดีๆทำไม
แกะฆ่าแกะ
ตกใจ ทำไมกูสังเกตดีๆทำไมมันเป็นลูกทรงแบบนี้วะคิว
แกะตกไปแล้ว อะไร
เสาอะทำไมลูกทรงมันเป็นเงี้ย
รู้เหรอ ไอ้นี่ทุกคนโคตรเหมือนเลยว่ะ
ลูกทรงไอ้เหี้ย กูเพิ่งมานั่งสังเกตตอนที่กูเดินไปเดินมาเอาจริงแม่งดูน่าเบื่อมากเลยทำไมมันดูเล่นสองคนแล้วมันยากมันเล่นหลายคนวะ
แคสเตโยแคสเตโย
หน้าบอย แล้วกูจะเก็บของยังไงดีวะ
ทำไมอะ
มันอยู่ข้างบนนู้นไม่มีบล็อกต่อขึ้นไปด้วยอ่ะ
พีเดินมาใกล้ๆดิ
มึง มันโตไม่ได้แล้วมึงจะโอ้ยเอาเบอร์รี่ออกมาเอาเบอร์รี่ออกยังไงอ่ะ มึงมีกี่อันเนี่ย กดแม่ง กดแม่งเรื่อยๆนี่แหละ
หมดละ
โอ้โห
หมดละ
โอเคโอ้อะไร
เฮ้ย ขอ
เอ้าขอ
แล้วกล่องมันมาผุดอะไรตรงนี้วะ
แล้วกล่องมีรูปหัวใจมันคืออะไรรักนะชุบชุบอ่ะ
มันให้อะไรมาบ้างวะเออ
ขนมปัง
เอากล่องวางดิ
กูไม่มีกล่อง
ที่วางเหมือนอยู่ข้างหน้าพี่มันคืออะไรวะเนี่ย
ไอคิวบายบาย
อุ้ย
ไอ้
ช่วยด้วย
ไอ้คิว บาเลยโอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ดีแล้วไม่ได้อุดน้ำโอ๊ยโอ๊ย
ไม่งั้นมึง
โอ๊ย
ได้ไปสวรรค์ชั้นดาวบดึงเหมือนกูแน่ พอเล่นไปเล่นมาแล้วมันทำให้กูคิดถึงไอ้เกมที่เรานั้นสู้กันแล้วก็โดดจากตึกแล้วเองหัวโตวะ ทำไมกูถึงไม่คิดถึงเกมเหี้ยนั้นได้วะ
ไอ้จนอยากจะลงฮัทโช
ไม่กลัวตกไหนไอ้คิวมึงน้ำอยู่ไหน
ตักแล้ว
ลาวา
อุ้ย
เว้ย
อยู่ดีโดนวับ อุ้ย
มันอยากให้มึงตายหรือไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไหนขอลองขุดมั่งดิ
โม
มึงไม่สามารถดิ้นไปไหนได้แล้วคิวมึงโดนปิดผนึกละ ห้ามเขย่าไม่งั้นกินเป๊ปซี่แล้วเป๊ปซี่นั้นจะเขย่าจนหนัก ลิ้นพันกัน
แกเป็นตัวอะไร
อย่าฆ่าอย่า
แกเป็นใคร
ฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าไอ้เหี้ยมึงเก็บมันไว้ อย่าฆ่าคิวอย่าฆ่าอย่าฆ่ากูขอร้องอย่า
จะตกแล้วไม่ช่วยมันอ่ะ
ไอ้คิว อย่านะเว้ยมันตัวดีนะ แล้วกูว่ามันเดินตกไปตายเองมากกว่านะนายคิว
เอาเรื่องของมันมาตกไปตายมันไม่ใช่เรื่องของเรามันไม่ใช่เรื่องของเราไหน
มันไม่ใช่ความผิดของพวกเราแก
เออ มันตกไปตายมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของพวกเราไหน
นี่มันไอ้เหี้ยเกมนี่หวังดีนะเนี่ยกูตัวทะลุลงไปแล้วเนี่ย
โมดิ ก็พิษ
เกือบปิวตกไปแล้วไอ้แต่พอดีว่ากูอะดวงแข็งว่ะน้อง ดูจากสภาพแล้วเนี่ยเราจะพัฒนาไปไกลไม่เหมือนเซิร์ฟไอ้เหี้ยอ้วนนั่น กูก็ยังจำฝังใจจนถึงตอนนี้อยู่เลยคิว
โอ้โห แล้วตู้ค้าไปไหนวะอ๋ออยู่นี่
ใจเย็นๆน้องๆน้องบลาวน้องบ้าว น้องบลาวร้องเพลงอะไร กูลืมไปแล้วไอ้เหี้ย คิว อันนี้เขาเข้ามึงคิดว่าอยู่เฟสอะไรแล้ววะเนี่ย
อ๋อ เฟสหนึ่ง นี่ดูในแชทดิในแชทมันจะมีเฟสบอก เฟสที่สองคือเฟส cave
มึงอ่านยังไงเป็นคลิปวะน่ะ
หัวนี่อะไรเนี่ยพอจริงๆเลย เปลี่ยนเฟสสักทีดูว่า เรากลายเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว
เกิดอะไรขึ้นทำไมมึงขุดมึงไม่สามวันกูเห็นมึงกำลังเดินออกมาแล้วมึงก็ warp กลับไปเดินออกมาแล้ว warp กลับเข้าไปคืออะไร bug อะ ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้วคิวการอัดวิดีโอกู
ดูดาเดอเดเวเดเด
อ้อ
เว
อ้ออ้อไอ้
อะไร
การอัดวิดีโอกูมัน bug คิวหน้าจอมันหมุน ไม่รู้เลย
ไหน
มัน bug
พี่ไม่ได้หมุน
หยุดอัดไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย แป๊บนึงคิวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวต้องหยุดอัดวิดีโอสักแป๊บนึง กูหลุดปะกูหลุดปะ